ว่าข้อที่จริงนะข่าวนี้เราไม่ได้แตะ มาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แต่ในที่สุดเห็นอะไรแปลกๆมันต้องหยิบฉวย มาตั้งประเด็นกันสักนิดหนึ่ง
ใช่แล้วให้สังคมช่วยกันคิดช่วยกันดูช่วยกันพิจารณา
ไม่ต้องขยับขวดกันเยอะ
ค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขับไล่ จะยึดที่ดิน คืนจากอุเทนถวาย ทราบใช่ไหมครับจุฬาตั้งอยู่ตรงไหน
ค่ะ
อุเทนถวายตั้งอยู่ตรงไหน
ก็ตรงนั้นแหละค่ะติดติดกันค่ะ
จุฬาเขาขับไล่จุฬาเขาขอที่ดินคืน
ค่ะ
เขาประสงค์จะให้อุเทนถวายย้ายออกจากที่เดิม
เขาอ้างว่าหมดสัญญาสัญญาเช่าหกสิบแปดปีสิ้นสุดลงแล้วอืม
ครั้งแรกดูเหมือนกระแสถือหางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครั้งแรกนะ
แรกๆนะ
ค่ะ
แต่ไปสักพักหนึ่งแต่ไปสักพักหนึ่ง แปลกๆนะ
ค่ะ
กระแสทำท่าจะตีกลับเรื่อง
ทวงคืนที่ดิน
จุฬาประทะอุเทนถวาย
ใช่แล้ว
แปลกๆนะแปลกๆผมก็พยายามที่จะสืบค้นหา สาเหตุที่ ไปกำหนดให้กระแสมาทำท่าจะเปลี่ยนทำท่าจะตีกลับ
พลิกกลับพลิกกลับ
มันมาจากข้อมูลอะไร
ค่ะ
มันมีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ค่ะ
ในที่สุด ในที่สุด
มาดูข้อมูลพร้อมๆกันดีกว่า
ก็ไปเจอข้อมูล บางชุด และผมคิดเอาเองนะมันเป็นข้อมูลชุดที่ทำให้สังคมจำนวนไม่น้อยทีเดียวสะอึก
ค่ะ
ชะงักแล้วก็กลับมาตั้งหลักตั้งสติแล้วก็คิดใหม่และก็ย้อนกลับไปตั้งคำถามเอากับ
จุฬา
จุฬาคนฟ้องกับไล่
หลังจากเห็นข้อมูลชุดนี้
อ่ะโอเค
ไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ไปเปิดพอร์ตที่ดินของจุฬาดูสักนิดสิครับ อธิบายกันนิดนึงนะครับว่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับพระราชทานที่ดินเพื่อการศึกษา ย้ำนะครับ
เพื่อการศึกษา
จุฬาได้รับพระราชทานที่ดินเพื่อการศึกษารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไร่
เยอะนะ
ที่ตามนะ
เยอะนะคะ
ด้านหนึ่งของที่ดินจุฬา ติดถนนอังรีดูนัง
ค่ะ
สนามม้าฝรั่ง
ใช่แล้ว
อีกด้านหนึ่งไปจดถนนบรรทัดทอง
อืม
นึกออกไหมครับจากอังรีดูนังสนามม้าฝรั่ง
โหย
ลากไปจนกระทั่ง
เอาถนนบรรทัดทองอ่ะอีกฟาก
ถึงถนนบรรทัดทอง มันใหญ่โตมโหฬารสักขนาดไหน
ค่ะ
ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง ก็ติดถนนพระรามสี่
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็ติดถนนพระรามหนึ่ง
ค่ะ
นึกภาพนะ
อันนี้นี่เป็นภาพสี่เหลี่ยมเลยนะว่ามันใหญ่ขนาดไหน
นึกภาพเป็น สี่เหลี่ยมนะ
อืม
สี่เหลี่ยมนะด้านหนึ่งติดพระรามสี่อีกด้านหนึ่งติดพระรามหนึ่งพระรามหนึ่งถนนอะไรก็คือถนนสยามสแควร์
ใช่ค่ะเอาพูดง่ายๆถ้าสยามสแควร์
นึกภาพสิครับ นึกภาพสิครับว่าที่ดินจากพระรามสี่ลากยาวไปจนกระทั่งถึง
บรรทัดทอง
พระรามหนึ่ง
อืมพระรามหนึ่ง
ถึงพระรามหนึ่ง
อืม
มันจะใหญ่โตมโหฬารสักขนาดไหน
ค่ะ
จากอังรีดูนางลากไปจนกระทั่งถึงบรรทัดทองมันใหญ่โตมโหฬารสักขนาดไหน
ข้ามถนนกี่เส้นน่ะข้ามถนนกี่เส้นไปถึงบรรทัดทองอืม
ครับ สรุปก็คือที่ดินพระราชทานเพื่อการศึกษา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไร่ไปดูการบริหารจัดการที่ดินผืนนี้สักนิดสิครับ
เขาแบ่งการจัดสรรอย่างไรบ้าง ใช้เป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาของจุฬานะคะ รวมทั้งสิ้น หกร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ ทำเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ หรือพื้นที่พาณิชย์ สามร้อยแปดสิบห้า ไร่ ให้กับส่วนราชการอื่นๆใช้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไร่
ส่วนราชการอื่นๆตัวอย่างเช่นสน.ปทุมวัน
อ่า ตำรวจ
ตัวอย่างเช่นสนามสุพัชลาไสย
อ่า สนามกีฬา
ตัวอย่างเช่นกรมพละศึกษา
เข้าใจได้ อ่า เป็นส่วนราชการอื่น
นี่ก็คือตัวอย่าง
ค่ะ
เป็นส่วนที่ให้ส่วนราชการอื่นใช้แต่แม้กระนั้นฟังดูหลายหน่วยใช่ไหม
ค่ะ ดูหลายหน่วยค่ะ
แต่แม้กระนั้นรวมทั้งหมดก็แค่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดไร่
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้องค่ะรวมนะ
จากหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ใช้เองเพื่อการศึกษา หกร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
เอาไป
ให้ส่วน
พัฒนาหาเงิน
สามร้อยแปดสิบห้า ไร่อะ
เอาไปพัฒนาหาเงินมาบุญคลองสยามสแควร์อื่นๆอีกมากมาย
โอ้ยข้างหลังอีก
หกร้อยสามสิบสามย่านมิตรทาวน์ด้วย
ใช่ แล้วข้างหลังอีกนะ ที่เขามีพัฒนาเป็นพื้นที่อ่ะ
หกร้อยสามสิบเจ็ดไร่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวประทานโทษ
สามร้อยแปดสิบห้าไร่
พื้นที่เพื่อการศึกษาหกร้อยสามสิบเจ็ดเอาไปหากินสามร้อยแปดสิบห้า
ค่ะ
ให้ส่วนราชการอื่นใช้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้แต่คราวนี้ น่าสนใจ
ค่ะ
คราวนี้เป็นคำถามที่จุฬาต้องตอบ
ค่ะ
ที่ดินพระราชทานเพื่อการศึกษาในส่วนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดไร่ก็คือส่วนที่ให้ส่วนราชการอื่นๆใช้นั้นนะครับ
ค่ะ
เป็นที่ตั้งของอุเทนถวายแค่
ยี่สิบ ไร่ใน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ ยี่สิบ ไร่เป็นของอุเทนถวาย
คำถาม
ถามว่า
ยึดที่ดินยี่สิบไร่คืนจากอุเทนถวายเพื่ออะไร
เขาให้เหตุผลว่าเพื่อขยายด้านการศึกษา
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
อืม
หนึ่ง ย้ายอุเทนถวายเพื่อแก้ปัญหา ตีกัน
เด็กตีกัน เขาบอกแก้ไม่ได้หรอก
หรือ
อืม
สองจะเอาไป พัฒนาหารายได้เพิ่ม
เสียงเริ่มดังมากประเด็นนี้พี่ดนัยตั้งคำถามเยอะ
หรือหรืออ่ะแฟร์กับจุฬา เอาสามก็ได้หรือจะเอาไปขยาย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
นั่นเขาคือเหตุผลที่เขาให้แต่หลายคนก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ใช่เขาพยายามจะให้เหตุผลว่าพัฒนาบอกเอ๊ะที่จุฬาก็เยอะแยะยังจะต้องขยายตรงไหนอีกยังงงต้องมายึดตรงนี้คืนเพื่อ
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพขณะนี้นะ
ค่ะ
ยังมีที่ดินเหลือๆรอการพัฒนาอีกเยอะนะ
ใช่ทำไมไม่ใช้ตรงนั้นใช่ไหม
ใน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ไร่
ค่ะ
ยังเหลือๆอีกเยอะมากเลย
ใช่ค่ะที่จะดึงมา
ทำไมจึงอยากจะได้ยี่สิบไร่ของอุเทนถวาย
ทำไม
คำอธิบาย
ใช่ค่ะ
คำอธิบาย เพราะมันอยู่ติดสยามสแควร์
ใช่เลยเป๊ะเลย
เพราะอุเทนถวายมันอยู่ติดสยามสแควร์
ถ้าอุเทนถวายไปอยู่พื้นที่อื่นที่ห่างไกลจากตรงนี้ก็อาจจะไม่ถูกทวงคืนใช่ไหมอันนี้มีคนตั้งเป็นคำถาม อืม
ไอ้ที่บอกว่ากระแสตีกลับผมวัดจากอะไร
ค่ะ
ผมตั้งข้อสังเกต เคยได้ยินชื่อคุณวิรังรองทัพพลังศรีไหมครับ
ค่ะ
ศิษย์เก่าสิงห์ดำ
ใช่แล้ว
รัฐศาสตร์จุฬา
รัฐศาสตร์จุฬา
อีกสถานะคุณวิรังรองเป็นประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศ
ค่ะ
และเอาให้มันทะลุปุโปร่งนะ
เอาชัดๆเลย
จุดยืนทางการเมืองกลุ่มอนุรักษ์นิยม conservative
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขวาจัด แล้วก็กึ่งกึ่งสุดโต่งด้วย
ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
เอาเป็นว่าอนุรักษ์นิยม แบบคุณวิรังรองก็เริ่มจะมีคำถามกลับไปที่สถาบันการศึกษาของตัวเอง
ใช่
ถามกลับไปที่จุฬา
ค่ะ
ถามกลับผ่าน Facebook ดังต่อไปนี้ครับ
ข้อความดังต่อไปนี้จากคุณวิรังรองบอกว่า ถ้าคิดถึงพระราชประสงค์ของล้นเกล้ารัชกาลที่หก ก็รู้สึกเห็นใจน้องๆอุเทนถวาย เมื่อจุฬาต้องการที่ดินที่เป็นที่ตั้งของสถาบันการศึกษาของอุเทนถวาย เพื่อเอาที่ดินผืนนั้นมาพัฒนาด้านวิชาการ ทั้งทั้งที่ที่ดินของจุฬามีมากมาย ทำไมไม่เอามาพัฒนาด้านวิชาการให้เพียงพอก่อน ที่จะเอาไปพัฒนาเชิงพาณิชย์ หวังว่า หากจุฬาได้ที่ดินผืนนั้นมา จะนำมาใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดตรงไปที่นิสิต ไม่ใช่หมดไปกับการบริหารจัดการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไปที่นิสิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราคิดถึงผลประโยชน์เป็นตัวเงิน จิตใจเราจะขาดซึ่งคุณธรรม
โอเค ผมจะแกะรอยจากข้อความ ที่โพสต์ใน Facebook ของคุณวิรังรองนะครับ
โอ้โหทุกบรรทัดนี่คมมาก
สรุปได้ว่าพระราชประสงค์ทั้งของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าและล้นเกล้ารัชกาลที่หก
ค่ะ
ประสงค์ที่จะให้ที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินเพื่อการศึกษา
ค่ะ
ขณะที่ สถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้นมาเพื่อเป็นมหาวิทยาลัยผลิตวิศวกรผลิตสถาปนิก
ค่ะ
ก็ ให้มีการ ตั้ง
ตั้งอุเทนถวาย
โรงเรียนสมัยก่อนโรงเรียน
อืม เขาเรียกโรงเรียน
โรงเรียนก่อสร้างอุเทนถวายโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย
ค่ะโรงเรียนช่างอืม เป็นโรงเรียนช่าง
ก็ประสงค์ที่จะให้อุเทนถวายเป็นโรงเรียนผลิตช่าง
เสริมกันกับวิศวกร
เสริมกันกับวิศวกรมีวิศวะมีสถาปนิกมันก็ต้องมีช่าง
ไม่มีช่างมันจะทำงานกันสำเร็จไม่ได้
ดังนั้นดังนั้นส่วนหนึ่งของที่ดินตรงนั้นเป็นแหล่งผลิตวิศวกร
ผลิต
อีกส่วนหนึ่งของที่ดินตรงนั้นเป็นแหล่งผลิตช่างมันก็น่าจะไปด้วยกันได้น่าจะตอบโจทย์สังคมคำถามก็คือจุฬาต้องตอบให้ได้อยากจะเอาที่ดินยี่สิบไร่อุเทนถวายติดกับสามสแควร์มาทำอะไร
ผลิตช่าง อืมบางคนถามตรงๆจะเอาไปทำเชิงพาณิชย์ใช่หรือไม่เขาถามกันแบบนี้เลยอืม
ถ้าบอกว่าจะขยายพื้นที่เพื่อการศึกษามันยังมีที่ดินเหลืออีกเยอะมากไม่ต้องมาเอาตรงนี้ก็ได้
ใช่เนี่ยคุณนั่งรอบอกอืม
ใช่ไหมแล้วแต่โอเคพอละจบจบจบผมจึงบอกว่าระดับวิรังรองทัพพลังศรี
ใช่ค่ะ
ยังลุกขึ้นมาตั้งคำถามกลับไปที่จุฬาสถาบันของตัวเองดังนั้น สัญญาณกระแสตีกลับระวังอย่าอย่าประเมินต่ำนะ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุด ผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต้องเคลียร์นะ
ต้องอธิบายและมีคำอธิบายแบบเคลียร์กับสังคมได้ด้วยนะไม่ใช่อธิบายแบบ
ต้องเคลียร์นะ จะสังเกตจะสังเกต
ม้วนเดียวจบ
เราไม่พูดถึงข้อกฎหมาย
ค่ะ
เราไม่เราไม่พูดถึงคดีความคือในแง่กฎหมาย
อืม ไม่ต้องเถียงแล้วอุเทน
อุเทนถวายแพ้แง่แง่
แพ้ล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ร้อยด้วยอ่ะ
แต่ความเป็นสังคมเนี่ยจะอยู่ร่วมกันได้มันต้องมีมากกว่าคำว่ากฎหมาย
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ไม่งั้นสังคมอยู่ลำบากนะถ้าทุกอย่างเอาแต่กฎหมายอย่างเดียว
จะอยู่ร่วมกันในสังคมในความเป็นสังคม และชาวจุฬา จิตวิญญาณของชาวจุฬามันต้องมีคำว่ามันต้องมีมากกว่าคำว่ากฎหมาย
ใช่พี่ดนัยพูดเสมอมีนิติศาสตร์ก็ต้องมีรัฐศาสตร์ด้วย
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจิตสำนึกเป็นเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องของหลักการเป็นเรื่องของความชอบธรรม
ค่ะ
ชอบด้วยกฎหมายก็เรื่องหนึ่งชอบธรรมก็อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
คำว่าชอบธรรมมันกว้างใหญ่ไพศาล
ใช่ค่ะมัน unlimited ในการอธิบายได้นะคะ
นะครับนะครับโอเค
ฝากถึงจุฬา
ผมว่าปลดข้อกฎหมายปลดคดีความไว้ข้างๆเถอะ
ค่ะ
มองตามความเป็นจริงจะเอาที่ดินตรงนั้นไปทำอะไร และจะให้อุเทนถวายย้ายไปเพื่ออะไรแก้เด็กตีกันน่ารังเกียจ หรือหรือ หรือจะเอาที่ดินไปพัฒนาเชิงพาณิชย์หารายได้เพิ่มหรืออะไรเอากันให้ชัด
ค่ะ บอกความจริงมา
สังคม คงต้องบันทึก
<laughs> บอกความจริงมา
เอาอย่างนี้ผมพูดจากใจของคนคนหนึ่ง
ศิษย์เก่า
ผมพูดจากใจของคนคนหนึ่ง ที่เคยมีชีวิตวัยเด็กอยู่ในสลัมที่เขาเรียกว่าสลัมสวนหลวงสลัมสวนหลวงเป็นสลัมที่ใหญ่ระดับน้องๆของเตย เป็นสลัมที่ตั้งอยู่บนที่ดินจุฬา
ค่ะ
ตั้งอยู่ระหว่างถนนพญาไท กับถนนบรรทัดทอง
อ๋อไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งถัดไป
ช่วงนั้นช่วงนั้น
ช่วงนั้น อืม
มีการเผาไล่ที่ทุกสองปี
จริงเหรอ เป้าหมายคือไล่ที่
ใช่
เอาไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอยู่ๆไฟไหม้เหรอ
วิธีวิธีไล่สลัมให้พ้นพื้นที่ตัวเองเขาเผาไล่ที่ทั้งนั้นสมัยก่อน
แต่ทุกที่เขาก็ทำกันนะต่างจังหวัดก็ใช้วิธีนี้แหละ